ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในพระคัมภีร์กันอีกครั้งกับท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ วันนี้เราจะเข้าไปดู เอ่อช่วงท้ายๆของชีวิตยาโคบหรืออิสราเอลในปฐมกาลบทที่ สี่สิบแปด
เป็นช่วงที่ บรรยากาศมันค่อนข้างจะมีความหมายลึกซึ้งนะครับทั้งอบอุ่นทั้งเรื่องการส่งมอบแล้วก็การเป็นสะท้อนความเชื่อที่หยั่งรากมาตลอดชีวิตของท่านเลย
ใช่เลยค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยยาโคบอายุท่านหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ รู้สึกตัวว่าใกล้จะสิ้นใจ ก็เลยเรียกโยเซฟมา คือท่านย้ำเลยว่าจะไม่ฝังท่านไว้ที่อียิปต์นะ แต่ให้นำกลับไปฝังกับบรรพบุรุษที่คานาอัน
ครับ การกลับไปฝังที่นั่นก็เหมือนการประกาศความเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าจริงๆครับไม่ใช่แค่เรื่องจัดการร่างกายเฉย
เป็นการส่งต่อความเชื่อให้โยเซฟด้วยนะคะ
ๆใช่ครับใช่เลย
แต่ต่อมาหลังจากนั้นมีคนมาบอกโยเซฟว่าพ่อป่วย โยเซฟนี่แบบว่าไม่รอช้าเลยนะคะ พาลูกชายสองคนคือมนัสเสกับเอฟราอิมไปเยี่ยมทันที
ครับการตอบสนองของโยเซฟนี่ มันสะท้อนความผูกพันความเคารพที่มีต่อพ่อมากๆนะครับแม้ตัวเองจะเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงของอียิปต์แต่เรื่องพ่อป่วยนี้คือรีบไปเลย
ความเป็นลูกยังชัดเจนมาก
ชัดเจนครับ
พออิสราเอลคือยาโคบนะคะ รู้ว่าโยเซฟมาเยี่ยม ท่านก็รวบรวมกำลังนะคะ ลุกขึ้นนั่งบนเตียงรอ
ครับและท่านก็ไม่ได้แค่ทักทายธรรมดาแต่ท่านเริ่มพูดถึงเรื่องสำคัญเลย คือย้อนไปถึง แกนหลักความเชื่อของท่าน การที่พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มาปรากฏแก่ท่านที่ตำบลลูสหรือเบธเอล แล้วก็อวยพรท่านที่นั่นย้ำเรื่องพระสัญญา ว่าจะให้ลูกดกทวีคูณขึ้นเป็นชนชาติใหญ่แล้วก็จะให้แผ่นดินคานาอันเป็นกรรมสิทธิ์นิรันดร์
การที่ท่านย้ำเรื่องพระสัญญาที่เบธเอลก่อนที่จะทำสิ่งสำคัญต่อจากนี้ มันมีความหมายแฝงไหมคะ แบบว่าไม่ใช่แค่รำลึกความหลัง
มีความหมายมากครับเหมือนเป็นการวางรากฐานเลยว่าสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปนี้มันเชื่อมโยงกับแผนการของพระเจ้าโดยตรงนะ เป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาที่มีมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่แค่ความคิดของชายชราคนหนึ่งที่ใกล้จะจากไป
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสิ่งที่ตามมานี่ก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ คืออิสราเอลประกาศว่าลูกชายสองคนของโยเซฟที่เกิดในอียิปต์ เอฟราอิมกับมนัสเสเนี่ยจะนับเป็นลูกของท่านเองเลย เหมือนกับรูเบนซิเมโอนเลย
ใช่ครับนี่คือการรับเข้าสายเลือดหรือรับเป็นบุตรบุญธรรมในเชิงพันธสัญญาเลยก็ว่าได้ เป็นการยกระดับหลานให้มีสถานะเท่ากับลูกชายแท้ๆของท่านเลย
โห
ผลก็คือทำให้เผ่าของโยเซฟ ซึ่งจริงๆ คือผ่านทางลูกสองคนนี้ จะได้รับส่วนแบ่งในแผ่นดินพันธสัญญาถึงสองส่วน
อ๋อ เท่ากับลูกคนอื่นสองคนรวมกันเลย
ประมาณนั้นครับ เป็นการให้เกียรติโยเซฟอย่างสูงสุดจริง ๆ แล้วก็มีผลต่อโครงสร้าง สิบสอง เผ่าในอนาคตด้วย
สุดยอดเลยค่ะ ให้เกียรติซ้อนเกียรติจริง ๆ แล้วท่านก็พูดถึงเรื่องที่น่าจะสะเทือนใจท่านมากๆ คือการเสียชีวิตของนางราเชล แม่ของโยเซฟ
ครับ การที่ท่านพูดถึงราเชลตอนนี้ มันเชื่อมโยงความรู้สึกหลายอย่างนะครับ ทั้งความรักที่มีต่อภรรยาที่เสียไปแล้ว ความผูกพันกับโยเซฟที่เป็นลูกรักจากราเชล แล้วก็ความทรงจำเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆที่เบธเลเฮม มันยังชัดเจนในใจท่านมาก
แม้เวลาจะผ่านไปนานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับนานมากแล้ว
แล้วก็มาถึงตอนที่ สายตาของอิสราเอลที่มัวมากแล้วตามวัย ท่านมองหลานไม่ชัด ก็เลยถามโยเซฟว่านี่ใคร แอบนึกถึงตอนอิสอัคพ่อของท่านเลยนะคะ ที่ตาบอดแล้วอวยพรผิดคน
ครับครับ มีจุดคล้ายกันเรื่องสายตา แต่บริบทต่างกันเยอะครับ ตรงนี้ยาโคบสติสัมปชัญญะท่านยังครบถ้วนนะ ท่านแค่ต้องการความแน่ใจ และกำลังจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า ไม่ได้กำลังจะโดนหลอกเหมือนตอนอิสอัค
อ๋อค่ะค่ะโยเซฟก็ตอบไปว่าเป็นลูกที่พระเจ้าประทานให้ตอนอยู่อียิปต์ อิสราเอลก็บอกให้พาเข้ามาใกล้ๆ ท่านจะอวยพรให้
อืม
ความปรารถนาของปู่ย่าตายายที่จะอวยพรลูกหลานนี่มันเป็นภาพที่ อบอุ่นเสมอเลยนะคะ แล้วอิสราเอลก็กอดแล้วก็จูบหลานทั้งสองคน ท่านพูดกับโยเซฟด้วยความรู้สึกแบบตื้นตันใจมากว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นหน้าโยเซฟอีกครั้ง แต่พระเจ้าทรงเมตตามากให้ได้เห็นแม้กระทั่งลูกหลานของโยเซฟด้วย
เสียงสะท้อนของความขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ จากคนที่เคยคิดว่าสูญเสียลูกรักไปแล้ว กลับได้แล้วคืนมา แถมได้เห็นหลานอีก มันเป็นความชื่นชมยินดีที่เกินคาดคิดมากๆในช่วงปลายชีวิต นี่คือพระคุณจริงๆครับ
ใช่ค่ะ แล้วโยเซฟก็ พาลูกทั้งสองออกมาจากระหว่างเข่าของพ่อ แล้วตัวเขาก็ก้มลงกราบที่พื้นเลยแสดงความเคารพสูงสุด
ครับท่าทีของโยเซฟการเป็นการเตรียมพร้อมแล้วก็แสดงความยอมรับในสิทธิอำนาจของพ่อ ในการที่จะเป็นผู้อวยพรซึ่งก็คือการส่งต่อพันธสัญญาส่งต่อพระพรจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับ
ค่ะ ยาโคบในฐานะอิสราเอลกำลังทำหน้าที่เหมือนปุโรหิตของครอบครัวเลยนะคะ ยืนยันพันธสัญญาแล้วก็รับหลานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงวานแห่งพระสัญญาอย่างเป็นทางการ เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการอวยพรครั้งสำคัญ ที่จะกำหนดอนาคตของชนชาติอิสราเอลต่อไปเลยค่ะ โยเซฟก็เลยจัดแจงเลยนะ ให้มนัสเสลูกคนโตอยู่ทางขวามือของยาโคบรอรับพรหลักตามธรรมเนียมเป๊ะๆ
ใช่ครับ จัดตำแหน่งตามสิทธิบุตรหัวปีเลย
ส่วนเอฟราอิมลูกคนรองก็อยู่ทางซ้ายมือตามปกติ แต่ แต่ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันแบบน่าสนใจมากๆ คือยาโคบกลับไขว้มือ
ใช่ครับไขว้มือเลย
เอามือขวาไปวางบนหัวเอฟราอิมคนน้องอะค่ะ แล้วเอามือซ้ายวางบนหัวมนัสเสคนพี่ ทั้งๆที่รู้แหละว่าใครเป็นคนโต
ครับ ที่น่าทึ่งคือเอ่อไม่ใช่ว่าท่านมองไม่เห็นแล้วจำผิดนะ แต่ในพระคัมภีร์บันทึกไว้เลยว่าท่านตั้งใจเหยียดมือออกไปแบบนั้น
อ๋อ
แล้วท่านก็อวยพรโยเซฟผ่านหลานๆอ้างถึงพระเจ้าของอับราฮัมและอิสอัค พระเจ้าผู้เลี้ยงดูท่านมาตลอดชีวิต แล้วก็ทูตสวรรค์ที่ช่วยให้พ้นภัย ขอให้พรนั้นตกอยู่กับเด็กสองคนนี้ ให้สืบชื่อวงตระกูลต่อไป แล้วก็ให้เจริญขึ้นมากมายบนแผ่นดิน
โยเซฟเห็นพ่อทำแบบนั้นก็ เอ่อ ไม่พอใจนะคะ
ครับ ไม่พอใจแน่นอน
พยายามจะจับมือพ่อมาวางให้ถูกข้างเลย บอกว่าพ่อครับไม่ถูก คนนี้เป็นลูกหัวปี ต้องวางมือขวาบนหัวคนนี้สิ
ใช่ครับ ตามธรรมเนียมมันต้องเป็นอย่างนั้น
นึกภาพตามสิคะ ถ้าเป็นเราเห็นพ่อแม่เหมือนจะให้พรน้องมากกว่าพี่ ทั้งที่ธรรมเนียมมันชัดๆอยู่ ก็คงรู้สึกแปลกๆอะเนาะ อาจจะแบบ เอ๊ะทำไมล่ะ
ใช่ครับ เป็นใครก็คงรู้สึก แต่ยาโคบยืนยันหนักแน่นเลยนะครับ ท่านบอกพ่อรู้แล้ว ลูกเอ๋ย พ่อรู้แล้ว
อ๋อ คือรู้ตัวอยู่แล้ว
รู้ตัวดีเลยครับ ท่านบอกว่ามนัสเสจะได้เป็นใหญ่ก็จริงนะ แต่เอฟราอิมน้องชายเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เชื้อสายจะกลายเป็นประชาชาติมากมายเลย
โห ยิ่งใหญ่กว่าพี่ชายอีก
ครับ นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงการเลือกสรรของพระเจ้า ที่มันเหนือกว่าธรรมเนียมมนุษย์เรื่องสิทธิบุตรหัวปีไปอีก
แล้วยาโคบก็ให้พรย้ำอีกนะคะ บอกว่าต่อไปเนี่ย คนอิสราเอลจะใช้ชื่อสองคนนี้อวยพรกัน โดยจะพูดว่าขอพระเจ้าให้ท่านเป็นเหมือนเอฟราอิมและมนัสเสเถิด
สังเกตไหมครับว่าท่านยังคงเอ่ยชื่อเอฟราอิมก่อนมนัสเส
อ่าจริงด้วยค่ะ ตอกย้ำไปอีกว่าเอฟราอิมสำคัญกว่าในแผนการนี้
ถูกต้องครับ
เรื่องสิทธิบุตรหัวปีนี่เออก็น่าคุยเหมือนกันนะคะทำไมในพระคัมภีร์เองดูเหมือนพระองค์จะเข้ามาเปลี่ยนตัวคนได้รับสิทธินี้อยู่เรื่อยเลย
ใช่ใช่ใช่
ตกลงว่ามันเป็นธรรมเนียมของคนหรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าแบบกำหนดมาเลยกันแน่
ครับ
อย่างเรื่องยาโคบกับเอซาวไง ที่สุดท้ายยาโคบได้พร
งั้นเราลองมาดูที่มากันก่อนไหมครับ ถ้าเราดูในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ธรรมเนียมเรื่องให้สิทธิ์ลูกชายคนโตเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะ ในวัฒนธรรมแถบนั้น
อ๋อ แถบตะวันออกใกล้โบราณ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ผู้เป็นพ่อมีอำนาจตัดสินใจ
คือวัฒนธรรมก็เป็นแบบนั้น เหมือนพ่อเป็นใหญ่ในบ้านว่าจะให้ใคร
ใช่ ประมาณนั้นครับ อย่างอับราฮัมก็ยกมรดกหลักๆให้อิสักใช่ไหมครับ ตามที่บันทึกไว้
แล้วจริงๆสิทธินี้มันสำคัญกับพระเจ้าแค่ไหนคะ คือดูเผินๆมันเหมือนเป็นเรื่องทางโลก เรื่องมรดก เรื่องใครจะเป็นผู้นำครอบครัวต่อ
ครับ ในมุมสังคมมันก็เรื่องความมั่นคง การสืบทอดอะไรพวกนั้นแหละครับ แต่ในทางความเชื่อในพระคัมภีร์ก็ให้ความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ด้วย
อย่างเช่น
อย่างเรื่องที่บอกว่าบุตรหัวปีเนี่ยต้องเอ่อถวายแด่พระเจ้าเหมือนเป็นของพระองค์
ในอพยพบทที่สิบสาม
หรือในพันธสัญญาใหม่ก็เปรียบพระเยซูเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่ง
อืม อืม
แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือ พระเจ้ามักจะแสดงให้เห็นอยู่เรื่อยๆ นะครับว่า สิ่งที่สำคัญกว่าลำดับการเกิด คือน้ำพระทัยของพระองค์ และก็ความเชื่อฟัง พระองค์มองที่จิตใจไม่ได้มองที่ภายนอกหรือสถานะ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเหตุผลจริง ๆ ที่พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนตัวคนรับสิทธิ์ล่ะคะ มีเบื้องหลังอะไรบ้างอย่างตอนยาโคบได้สิทธิ์ หรือตอนที่ยาโคบเองก็เจาะจงอวยพรเอฟราอิม ลูกคนเล็กของโยเซฟ ให้เหนือมนัสเสพี่ชายเขาซะงั้น
ครับครับ การแทรกแซงแบบนี้มีเหตุผลอยู่หลายอย่างเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อแผนการของพระองค์โดยเฉพาะ
แผนการเรื่องพันธสัญญา
ใช่ครับ เรื่องการเลือกสายเลือดที่จะสืบทอดพันธสัญญาไงครับ ต้องเป็นอิสอัคไม่ใช่อิชมาเอล ต้องเป็นยาโคบไม่ใช่เอซาว ตามที่พระเจ้าบอกไว้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
อืม แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ก็เพื่อแสดงอำนาจอธิปไตย ว่าพระองค์ไม่ได้ผูกติดกับธรรมเนียมมนุษย์นะ จะเลือกใครก็ได้
แล้วทำไมทำไมตอนหลังถึงให้โมเสสตั้งเป็นกฎหมายในเฉลยธรรมบัญญัติ ว่ายังไงก็ต้องให้ส่วนแบ่งสองเท่าแก่บุตรชายหัวปีเท่านั้น ห้ามลำเอียงเด็ดขาด มันดูแบบย้อนแย้งกับสิ่งที่พระองค์เคยทำไหมคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ อืม ต้องมองที่บริบทกับจุดประสงค์ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ คือในยุคบรรพบุรุษเนี่ย การแทรกแซงของพระเจ้า มันเป็นการเลือกโดยตรง
เลือกคนพิเศษ
ใช่ครับ เลือกคนสำหรับแผนการเรื่องพันธสัญญา เป็นกรณีพิเศษมากๆ แต่พอมาถึงยุคของโมเสสเนี่ย อิสราเอลเป็นชนชาติแล้ว มีสังคม มีโครงสร้าง
อ๋อ ไม่ใช่แค่ครอบครัวไม่กี่ครอบครัวแล้ว
ใช่ครับ กฎในเฉลยธรรมบัญญัติตรงนี้ เลยไม่ได้เน้นเรื่องการเลือกคนสำหรับพันธสัญญาแบบเดิมแล้ว แต่เน้นเรื่องเอ่อความยุติธรรม ความเป็นระเบียบในสังคม
โดยเฉพาะในครอบครัว
ครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีภรรยาหลายคน ซึ่งสมัยนั้นก็มีเยอะ กฎหมายนี้ก็เลยเหมือนมีขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้พ่อลำเอียงไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือจุดประสงค์มันต่างกันไปเลย ยุคแรกเน้นเลือกคนตามแผนพิเศษ ยุคหลังเน้นสร้างกฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมในสังคม
ใช่ครับ กฎหมายมรดกในเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยมีไว้จัดการเรื่องทรัพย์สินทั่วไปในสังคม มันไม่ได้มาจำกัดอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในการเลือกผู้นำหรือคนทำพันธกิจพิเศษอื่น ๆ
โอเค ตอนนี้ก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะคะว่าเรื่องสิทธิบุตรหัวปีนี่มันมีพัฒนาการของมัน จากธรรมเนียมเดิมๆ พระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็สุดท้ายก็วางเป็นกฎเกณฑ์เพื่อความเป็นธรรมในสังคม มาดูกันต่อนะคะ
ก่อนจะจบตรงนั้น ยาโคบยังบอกโยเซฟอีกนะว่า ท่านกำลังจะตายแล้วล่ะ แต่พระเจ้าจะอยู่กับลูกหลานแน่ๆ แล้วก็จะพาพวกเขากลับคานาอันแน่ๆ
อืม เป็นคำสัญญาที่สำคัญมากเลยนะคะ
และที่สำคัญอีกอย่างนะครับ ท่านมอบส่วนหนึ่งของแผ่นดิน ที่ท่านบอกว่ายึดมาได้ด้วยกำลังเนี่ย ให้โยเซฟเป็นพิเศษเลย มากกว่าพี่น้องคนอื่น
ให้ส่วนหนึ่งเพิ่มเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมองได้ว่าเป็นการให้เกียรติโยเซฟ หรืออาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงมรดกในอนาคตของเผ่าเอฟราอิมและมนัสเสที่จะได้รับส่วนแบ่งที่ดินที่ใหญ่ในคานาอันนะครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปในตอนนี้นะคะเราก็ได้เห็นเหตุการณ์สำคัญมากๆเลย คือยาโคบก่อนสิ้นใจท่านได้รับเอาลูกชายของโยเซฟมาเป็นเหมือนลูกตัวเอง
ครับ ผ่านการวางมืออวยพร
และจุดสำคัญที่สุดคือการที่ท่านจงใจสลับมือ วางมือขวาบนเอฟราอิมคนน้อง ให้ได้รับพรที่สำคัญกว่ามนัสเสคนพี่ ซึ่งมันเผยให้เห็นแผนการของพระเจ้าที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะคะ
ใช่ครับ แม้แต่โยเซฟเองก็ยังไม่เข้าใจในตอนแรก
อืม เรื่องนี้ก็สอนใจเราได้เหมือนกันนะคะ เรื่องการยอมรับในแผนการของพระเจ้า แม้บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจ หรือมันขัดกับความคิดของเรา
ใช่เลยครับ
แล้วผู้ฟังล่ะคะ คิดอย่างไรในเรื่องการอวยพรที่ดูเหมือนขัดกับธรรมเนียม หรือการเลือกสรรที่เหนือความเข้าใจนี้ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกเรื่องราวจากพระคัมภีร์ครั้งหน้า กับรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step ครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว